สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ <laughs> มาอัดคลิปลงค่ำจักหน่อยพี่น้อง คาแต่ซ้อมกีฬา เพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิได้ไปแข่งกีฬาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับพี่น้อง ไปแข่งกีฬาชิงแชมป์ประเทศไทย ก็เลยได้ซ้อม ซ้อมก็แล้วค่ำจักหน่อย กะมานี่มาฮอดคอกงัว กะมาอัดคลิปมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าครับผมพี่น้อง โอ้ย สุดยอดพี่น้อง มี FC ทักไลน์ส่วนตัวเข้ามาทักหาหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่า หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ด้วยความเป็นห่วงล่ะครับพี่น้อง เอาเว้าจากใจคือ FC ของเราก็ด้วยความเป็นห่วงว่า หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือบ่เซ็นเซอร์ บ่มีปากกาขีดทับแน่ตอนเอามาขึ้นปกมาเว้า คืออย่างเงี้ย ผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอขอบคุณที่ท่านเป็นห่วง ผมเข้าใจเลยแหละครับผม คำว่ารักเนาะครับพี่เนาะ เขาก็เลยเป็นห่วงเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็เข้าใจจุดนี้ แต่ว่าสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าต่อจากนี้คือ หนึ่ง เราพูดด้วยความถูกต้อง บ่แม่นเฮาไปได้ไปโยนสาดไปสาดมา คุยกันด้วยเหตุด้วยผล คือเราก็ไม่มีอะไรเสียหายเนาะ เพราะว่าเราก็ตอบคำถามด้วยเหตุด้วยผลว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็คือบ่เป็นหยังครับพี่น้อง คือเฮาเว้าดี เฮาบ่ได้ว่าไปด่าเขาไปใส่ร้ายเขาอีหยัง คือเฮาก็ตอบด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักฐานแม่นบ่ครับ สิ่งทุกอย่างที่ตอบคือความจริง มันคือหลักฐานความเป็นจริง ก็เลยบ่ได้ซีเรียส เพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเข้าใจอยู่ เพราะว่า FC ของเฮาอะ หลายท่านอาจสิเข้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งแล้วก็เห็นแต่ละเพจเวลาเขาเอามาเว้าเขาสิขีดเนาะ สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คือเฮาคนตรงเนาะ เฮาเว้าถูกต้องก็เลยบ่ได้ซีเรียสจุดนั้น ผมว่าไม่มีอะไรเสียหาย เพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ตอบด้วยเหตุด้วยผลเนาะครับเนาะ ตอบด้วยหลักฐานจริง เชิงประจักษ์แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมก็เว้าจากสิ่งที่ถูกต้อง มาเว้ามาบรรยายให้ถูกต้องแม่นบ่ครับ เพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็บ่ได้ว่าสิไปว่าไปด่าเขาอีหยัง แต่ว่าเราใช้เหตุผลไปตอบคำถามเขาให้เข้าใจให้ถูกต้อง นี่แหละครับคือสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ก็เลยบ่ได้ซีเรียสปานใด แต่ก็เข้าใจอยู่ว่า FC เพิ่นทักมาไลน์ส่วนตัว เพราะว่าความเป็นห่วงเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็เข้าใจจุดนี้ก็ดีใจครับ ดีใจที่ FC หลายๆ ท่านเข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ในคลิปที่แล้วคือคลิปเมื่อเช้านี่แหละครับ ดีใจหลายพี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่งหลายหลาย ผมก็ดีใจครับพี่น้อง มื้อนี้ตอนแลงก็คือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิมาเว้าประเด็นดีๆ คือเก่า ก็คือว่า ถามว่าดีใจแบบไหน ดีใจที่ FC เข้ามาให้กำลังใจและบอกว่าพูดถูกต้อง คือลึกๆ ก็อยากเว้าประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าด้วยทุกอย่างอะ เหตุผลและหลักฐานมันมีอยู่แล้ว แต่แกล้งคืออยากกวนนะพี่น้องเข้าใจบ่ คือออกมาเม้นมาแซะเพราะอยากกวนซื่อๆ แต่ทั้งๆ ที่ทุกคนในประเทศไทยที่เป็น FC สาวน้อย FC หล่าน้อยเขาฮู้หมด มีคนบ่กี่คนหรอก แกล้งไม่เข้าใจนะพี่น้อง แกล้งบ่ฮู้นะ แล้วก็มาเว้าในสิ่งที่ว่ากวน คืออยากให้ผู้นั้นผู้นี้ผิดใจกัน คือหลายๆ อย่างก็คือว่าล่ะครับ ถ้าคนเราอยู่ด้วยความเป็นจริงและความถูกต้อง แม่นบ่ครับ คือหลวงปู่สุขลาวานั่นล่ะ อย่าไปฟังอันใดมันบ่แม่นก็อย่าไปสนใจ เดินด้วยความถูกต้องที่มันไม่ผิดกฎหมาย เดินด้วยความถูกต้องด้วยใจของเฮา และหลักฐานทุกอย่างมันมีปรากฏอยู่แล้ว เพราะทุกอย่างเป็นภาพ ภาพที่บันทึก วิดีโอที่บันทึกไว้ อย่าไปฟังแนวบ่ดี เอาเฮ็ดแต่แนวดีๆ ไว้ แล้วสิ่งดีๆ มันจะกดซุมนั้นเอง แนวนั้นแนวบ่ดีออกไปเอง แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือหลายๆ ท่านก็คือรับทราบข้อมูลที่ผมบอกไปแล้วก็คือนั่นแหละ ผมก็ตอบเหมือน เราก็ตอบด้วยใจ FC นี่แหละ แต่คือข้อดีคือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีช่องไง ลึกๆ ก็คือตอบจากใจ FC คือทุกอย่างคือหล่าน้อย ไปเล่นอยู่ไส ไปเฮ็ดหยังอยู่ไส เฮาก็เห็นอยู่แล้วแม่นบ่ครับ ก็เบิ่งติล่ะ คือจั่ง FC คุณแม่ลำไยเนาะ เจ๊ลำไยเลย หลายคนก็ว่าเจ๊ลำไยเนี่ย เห็นบ่ ลาวก็ดีใจเด้ ลาวก็จ้างไว้เลย 5 ปีจังซี้ พอฮู้ว่าหล่าน้อยสิมาปุ๊บ ลาวก็ไปเตรียมมาลัยพร้อมที่จะมอบ นี่คือความรักไง ถ้าไม่ดังจริงเขาไม่จ้างนะ แม่นบ่ครับพี่น้อง แล้วจ้างแล้วเขาก็รอเด้ สังเกตพ่อแม่เจ้าภาพทุกท่านที่จ้างงานไป เขาจะรอดูนะ รอดูอุ๋งอิ๋ง แล้วอุ๋งอิ๋งมายัง แม้คล้ายๆ ว่างานร่วม หมายถึงงานวัดหรือที่เขาเฮ็ดจ้างหมอลำไปเล่นเพื่อเก็บบัตรเพื่อได้รายได้ไปเป็นกรรมการ เขาก็สิเข้าไปถ่ายรูปหล่าน้อยเด้ ส่งงาน คล้ายๆ เขาเรียกว่าส่งงาน ว่าหล่าน้อยมาแล้วเด้อ อุ๋งอิ๋งมาแล้ว เขาก็สิโปรโมทในชุมชนหรือหยังจั่งซี้ แม้กระทั่งไลน์กลุ่มของคณะกรรมการ การที่อุ๋งอิ๋งไม่ไปนี่เครียดเด้พี่น้อง แม้กระทั่งลางเทื่อมีบางโอกาสหล่าน้อยไปใส่เสียงสิ หล่าน้อยบ่ได้มาเช็คซาวด์ เจ้าภาพบ่สำบายใจเด้ เครียดเด้ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เครียดตั๊ว เพราะว่ารายได้หลักๆ เลยนะ ก็คือมารอดูอุ๋งอิ๋ง แม่นบ่ครับ และอีกอย่างหนึ่งการเช็คซาวด์สังเกตดีๆ เด้อพี่น้อง ถ้าเช็คซาวด์ปุ๊บเห็นอุ๋งอิ๋งไปเช็คซาวด์ เจ้าภาพหรือ FC ที่เข้ามารอดูอุ๋งอิ๋ง เขาก็สิสบายใจแล้วเด้อว่า เฮ้ย อุ๋งอิ๋งมาแล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งออกแล้วสิ FC ทุกท่านก็มารอชม ก็มารอเบิ่ง เป็นหยังคือว่าซั่น หนึ่งที่ผมเคยเว้าแล้วว่า ช่วงเช็คซาวด์ FC เริ่มมาเยอะ มาเยอะหลาย แม่นบ่ครับพี่น้อง ซุมื้อนี้หลาย เป็นหยังคือว่าซั่น หนึ่ง ได้ถ่ายรูป สอง ได้จับมือ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ลูบได้บายหล่าน้อย มีความสุข การที่ได้แจกทิปโดยที่ไม่มีใครมารบกวน หรือหล่าน้อย ช่วงหล้าออกคอนเสิร์ตก็สิบ่ค่อยมีเวลามา เพราะว่าช่วงหลังๆ มาหล่าน้อยก็สิเป็นประมาณว่าช่วงหอบฝันมาหลังฮ้าน จั่งสิได้มาพบปะ FC คือเว้าง่ายมาเก็บเห็ดนั่นละ เก็บเห็ดหล่าน้อย คือเกิดทุกครั้งที่หล่าน้อยออกมา คันหล่าน้อยบ่ทันออกเห็ดก็สิบ่ค่อยเกิดนะครับ บ่ค่อยป่ง บัดหล้าน้อยออกเท่านั้นละเห็ดจึงมันซุ่มนะ ซุ่มเมื่อคืนฝนตกแล้ว ทีนี้แดดออก เห็ดก็เลยป่งหลายช่วงหล้าน้อยออกมา เป็นเวลาที่ผิดปกติบ่ครับพี่น้อง บ่ผิดปกติ เป็นเรื่องปกติไปแล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือการที่หล้าเช็คซาวด์ หรือทุกคนที่ได้ยินหล้าเช็คซาวด์ FC เขาจิมาไวเด้ครับพี่น้อง มาซื้อตั๋ว การเช็คซาวด์ทุกมื้อนี้เจ้าภาพสบายใจเด้ เป็นหยังหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือว่าจั่งซั้น บ่แม่นเว้าแบบเว้าลอยๆ แค่เช็คซาวด์เจ้าภาพสบายใจ เป็นหยังคือว่าสบายใจ ก็เขามารอเบิ่งหล้าน้อย ก็คือสังเกตเบิ่งซุมื้อนี่เช็คซาวด์นี่เจ้าภาพนี่ได้ประมาณ 1,500 เลยเด้ 1,500 ถึง 2,000 นั่นก็คือเงิน 200,000 เลยเด้ แม่นบ่ครับพี่น้อง เจ้าภาพสบายใจเด้ พอช่วงหล้าน้อยเล่น ช่วงคอนเสิร์ตเปิดวงขึ้นปุ๊บ ก็เก็บมาเรื่อยๆ อีกบ่จักพันก็ได้ 300,000 แล้ว เห็นบ่ครับพี่น้อง แค่เช็คซาวด์เจ้าภาพสบายใจ เชื่อบ่ครับพี่น้อง นี่คือคำว่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์ ทุกวันนี้คนฟ้าวไปเด้ เป็นหยังคือฟ้าวไป ก็เบิ่งง่ายๆ จากสาดนี่ล่ะพี่น้อง สาดปูไว FC มาไว พอ FC มาไว มารอเบิ่งถ่ายรูปจับมือหล้าน้อยเช็คซาวด์ 1,000 2,000 ลางหม่องนี่ 2,000 กว่า เจ้าภาพโล่งล่ะ จังได๋ก็บ่ขาดทุน เห็นบ่ นี่คือความสุดยอดของหล้าน้อย แค่เช็คซาวด์ทำให้เจ้าภาพสบายใจ แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมสังเกตมาหลายงานแล้ว เต็มอะยะ งานฟรีก็ดี งานเก็บบัตรก็ดีพี่น้อง แค่หล้าน้อยมาเช็คซาวด์นี่คือ FC เขาเริ่มฮู้ทันแล้วเด้ ฮู้ทันจังได๋ คือผมว่าล่ะ ถ้ามาทันหล้าเช็คซาวด์สิได้สัมผัส ได้อยู่ใกล้ ได้จับมือ ได้บายหล้าน้อย ดีใจหลาย ได้จับมือหมาน ว่าง่ายซะ คือได้เข้าถึงนะ ผู้เฒ่าผู้แก่กันช่วงหล้าน้อยออกมาวัยรุ่นหลายจั่งซี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาสู้แฮงผู้เด็กน้อยบ่ได้เนาะ คนหลาย มือกล้องแน่ ยูทูบแน่ เขาก็ถ่าย ผู้เฒ่าก็บ่ฮอด แต่ว่าคันไปไว นี่ไง FC วัย เขาเรียกวัยอาวุโส โอเคเฮาเนี่ย เขาก็สิไปไว เขาสิได้มีโอกาสในช่วงเขาเรียกว่าไง ต่อไปช่วงเช็คซาวด์เป็นโอกาสของ FC ผู้อาวุโสครับพี่น้อง ช่วงหล้าน้อยออกคอนเสิร์ตต่อไปก็จะเป็นช่วง FC วัยรุ่น หรือวัยกลางคน หรือเด็กน้อยเข้าไปเนาะครับเนาะ แต่ที่แน่ๆ ช่วงวัยเนี่ยครับ ให้เกียรติให้โอกาสของ FC อาวุโสเฮาได้ไปจับมือ นี่แหละครับคือความสุดยอดของหล้าน้อย นี่คือความสุดยอดของอุ๋งอิ๋ง แค่เช็คซาวด์เจ้าภาพสบายใจ แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมเว้าถืกบ่ เอ้า อีหลีเด้อครับ ซุมื้อต่อไปถ้าเบิ่งโลด มื้อนี้ไปแล้วไปสระแก้วก็สิวนๆ เข้ากรุงเทพฯครับพี่น้อง คือว่าล่ะครับ นี่คือความสุดยอดของหล้าน้อย บ่ธรรมดาพี่น้อง สุดยอดของสุดยอด ผมเบิ่งรายงาน FC อาญะ ปฏิเสธไม่ได้เลยคำนี้ คำว่าอุ๋งอิ๋งคือใคร อุ๋งอิ๋งคือนี่ไง หนึ่งเจ้าภาพจ้างต่อ ดีใจหลาย หล้าน้อย หล้าน้อยมายัง มายัง ทุกคนจะถามหา แม่นบ่ครับ ความสุขของวัยรุ่นและเด็กน้อย และวัยรุ่นรุ่นใหม่และเด็กน้อยซุมื้อนี้ มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล เด็กน้อยก็เริ่มมองเห็นอาชีพร้องเพลง อาชีพศิลปิน เห็นบ่ ต่อไปอนาคตหมอลำบ้านเฮาบ่มีการดับ เป็นหยังคือบ่ดับ ก็นี่ไง อุ๋งอิ๋งมาต่อยอดแล้วไงว่า หมอลำสามารถสร้างอาชีพได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด อย่างน้อยคืออุ๋งอิ๋งมาต่อยอดให้วงการหมอลำบ้านเฮาได้กระเตื้องขึ้นมา พอกระเตื้องเสร็จแล้ววัยรุ่นก็พร้อมที่จะมาเรียนหมอลำสืบทอดประเพณีต่อไปได้อยู่ยาวนานไง ผมถึงบอกว่านี่คืออนาคตของทูตวัฒนธรรม ที่ทำให้วัยรุ่นเกิดใหม่ แม้กระทั่งวัยรุ่นวัย 14 15 16 17 นี่ ได้กลับมาจับไมค์มาฮ้องมาลำ เพราะว่าตะกี้บ้านเฮาก็ช่วงหลังๆ มาก็คือ อยากให้เรียนสูงเพื่อมีงานทำ การฮ้องการลำก็มีน้อยลง แต่หลังๆ มาเด็กน้อยวัยรุ่นสมัยใหม่ กลับมาจับไมค์มาฮ้องเพลง มาทำในสิ่งที่รัก เพราะอุ๋งอิ๋งพาสร้าง เห็นแล้วพี่น้อง เห็นหลายๆ อย่างการร้องการรำแล้วเกิดรายได้ เด็กน้อยก็สิมองเห็นว่านี่คือสามารถทำเป็นอาชีพได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด มาให้กำลังใจทุกท่านนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม